สืบเนื่องจากชุมชนในเขตพื้นที่เทศบาลตำบลรำมะสัก เป็นชุมชนเกษตรกรรมมาตั้งแต่เดิม ในอดีตประชาชนใช้น้ำฝนเป็นหลักในการดำรงชีวิตประจำวัน ดังนั้น อุปกรณ์ที่ใช้สำหรับรองน้ำฝนที่มีอยู่ด้วยกันทุกหลังคาเรือนคือโอ่ง ปัจจุบันเมื่อยุคสมัยเปลี่ยนไป โอ่งจึงกลายเป็นภาระและเป็นอุปกรณ์ที่กีดขวางและไม่มีประโยชน์ ดังนั้นคณะกรรมการขับเคลื่อนเทศบาลตำบลรำมะสัก ซึ่งประกอบด้วย ผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล และหัวหน้าส่วนการงาน ระดมความคิดเชิงสร้างสรรค์ จากโอ่งแดงที่ไร้ประโยชน์ เปลี่ยนให้เป็นพื้นที่สร้างสรรค์งานศิลปะ และต่อยอดสร้างสรรค์พื้นที่เรียนรู้บนโอ่ง วิธีการดำเนินการ ระดมความคิดเพื่อต่อยอดภาชนะที่ไร้ประโยชน์ ให้เกิดคุณค่า และเป็นแหล่งเรียนรู้ของเด็กๆ และประชาชนโดยทั่วไป ประสานกลุ่มจิตอาสาที่มีความสนใจสร้างศิลปะบนพื้นที่สาธารณะ พูดคุยและทำความเข้าใจระหว่างเทศบาลกับกลุ่มจิตอาสาในแนวทางการสร้างศิลปะ จัดกิจกรรมเพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างกลุ่มจิตอาสา เด็กนักเรียน ผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล ข้าราชการ และพนักงานเทศบาลตำบลรำมะสัก พร้อมเผยแพร่ในช่องทางประชาสัมพันธ์ต่างๆ ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลรำมะสัก เป็นแหล่งการเรียนรู้ เป็นทรัพย์สินทางปัญญาของชุมชนและของเด็กๆ จากแนวคิดคณะกรรมการขับเคลื่อนเทศบาลตำบลรำมะสัก ซึ่งประกอบด้วย ผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล และหัวหน้าส่วนการงาน ร่วมกับกลุ่มจิตอาสา การสร้างศิลปะบนโอ่งจะช่วยสร้างคุณค่า จากภาชนะโอ่งแดงที่ปัจจุบันไม่ใช้ประโยชน์แล้ว ให้มีคุณค่า และเป็นแหล่งเรียนรู้ในชุมชน ตลอดจนการให้ความสำคัญต่อการสร้างและต่อยอดสิ่งของที่มีอยู่แล้วให้เกิดประโยชน์ ทำให้เด็กๆ และคนในชุมชนได้เรียนรู้ภาพวาดบนโอ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล่าการละเล่นพื้นบ้าน คำขวัญจังหวัดอ่างทอง อาชีพ และภาพจินตนาการต่างๆ เป็นสื่อแห่งการเรียนรู้ รวมถึงความร่วมมือร่วมใจจากทุกฝ่ายของชุมชน ที่ทำให้นวัตกรรมการบริหารจัดการขยะ ศิลปะบนโอ่ง โลกแห่งการเรียนรู้ เกิดขึ้นในพื้นที่ตำบลรำมะสักของเรา